สถานการณ์ทั้งในและต่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วประกอบกับความตื่นตัวของผู้บริโภคที่รับข่าวสารผ่านดาวเทียมและเคเบิลทีวีมากขึ้นทำให้ Voice TV ปรับผังรายการออกอากาศครั้งใหญ่นะครับเพิ่มจำนวนความถี่การรายงานข่าวตลอดทั้งวันเพื่อให้ผู้ชมไม่พลาดข่าวสารสำคัญตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมนี้รายการ Voice Update ขออภัยครับ News Update นะครับทาง Voice TV ก็จะนำเสนอข่าวสารล่าสุดหลากหลายช่วงเวลาตลอดทั้งวันเพื่อเกาะติดสถานการณ์ร้อน ซึ่งเป็นที่น่าสนใจของคุณผู้ชมต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันก็ได้มีการเพิ่มช่วงเวลาการออกอากาศ Voice News เป็น สาม ช่วงเวลาคือ สิบสองนาฬิกา สิบเก้านาฬิกา และ ยี่สิบสองนาฬิกา ที่คุณผู้ชมนั้นสามารถจะได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างเต็มอิ่มรวมทั้งรายการและบทวิเคราะห์เชิงลึกในมุมมองที่แตกต่างสร้างสรรค์
ปีใหม่นี้ Voice TV สถานีข่าวปลุกความคิด เราได้มีการปรับปรุงการนำเสนอข่าวให้มีความถี่ตลอดทั้งวันนะครับ เพื่อให้เราเป็นสถานีข่าวที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้เรามีการนำเสนอข่าวผ่านทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ เราได้มีการลงทุนในการนำเสนอข่าวสด ด้วยการใช้รถถ่ายทอดสัญญาณดาวเทียมครับ และมีการใช้จานดาวเทียมขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพสูงแบบที่สถานีข่าวชั้นนำทั่วโลกใช้กันอยู่ครับ
Voice TV ให้ความสำคัญกับมุมมองของผู้หญิงที่ทันสมัยนะครับรวมถึงสนใจการเปลี่ยนแปลงของโลกและสิ่งรอบตัวจึงเปิดตัวรายการใหม่ Divas Cafe ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาดำเนินรายการโดยคำผกาอาจารย์วันรักสุวรรณวัฒนาคุณมนทการรังสิพรามณกุลนะครับที่แต่ละคนก็มีการนำประสบการณ์มาแบ่งปันและก็วิเคราะห์ความเป็นไปของบ้านเมืองผ่านมุมมองของผู้หญิงที่ผู้ชายก็ต้องดู
Voice TV มีรายการที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการ Daily Dose Hot Topic หรือแม้แต่รายการใหม่ในปีที่ผ่านมาคือ Wake Up Thailand ในปีนี้เราจะเพิ่มรายการใหม่อีกรายการหนึ่งครับ เป็นรายการสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ เป็นมุมมองของผู้หญิงต่อสถานการณ์บ้านเมืองและสังคมไทยครับ รายการชื่อว่า Diva Cafe ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเป็นปีที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงทางโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับ ทั้งจำนวนช่องที่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงการเข้าถึงโทรทัศน์ดาวเทียมของคนไทยที่ประเมินกันว่าจะครอบคลุมประชากรเกือบร้อยละเก้าสิบของประเทศดังนั้น Voice TV จึงมีการปรับตัวครั้งสำคัญเพื่อรองรับการแข่งขันในธุรกิจโทรทัศน์ดาวเทียม
ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา รายการหลักของ Voice TV ในช่วงเวลา Prime Time ได้รับความนิยมเป็นอันดับที่ หนึ่ง เมื่อเทียบกับทีวีดาวเทียมด้วยกันนะครับ ซึ่งมีผลทำให้ Voice TV ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าและเอเจนซี่
แม้จะมีจำนวนชั่วโมงในการผลิตข่าวที่เพิ่มมากขึ้นแต่ Voice TV ยังคงคุณภาพและมาตรฐานการผลิตที่ประจักษ์ต่อสายตาของผู้ชมมาโดยตลอดในช่วงกว่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับ คุณผู้ชมเตรียมพร้อมชมการเปลี่ยนแปลงของ Voice TV สถานีข่าวปลุกความคิดได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมนี้เป็นต้นไปครับ